บอกเลยนะเด็กห้าขวบพี่ก็ไม่ปล่อยอ่ะ
เปิดให้บริการแล้ววันนี้ Lightyear Shop ซื้อขายแมป Steal a brainrot มีตัวราคาหลักสิบ หลักร้อย ไปจนถึงหลักพัน คิดถึง Steal a brainrot คิดถึง Lightyear Shop
เอ็งกี่ขวบเนี่ยเอ็งกี่ขวบ
หนึ่งขวบ
หนึ่งขวบ หนึ่งขวบมันพูดได้แล้วเหรอ โกหกละเอาเอาจริงๆเอาจริงๆกี่ขวบเอาจริงๆ ใช่เปล่า ไม่เชื่อมาตบพี่ปะเนี่ย สองหนึ่ง
Los Combinaciones.
มันอยู่ไหนแล้วอะ โยกแหลกจัด เฮ้ยเฮ้ย
Los Combinaciones.
Pro player ปะเนี่ย pro player ปะเนี่ย pro player ปะเนี่ย
Los Combinaciones.
แก้ไหมอ่ะแก้แก้ อ่าตัวอะไรตัวอะไรแก้ตัวอะไรตัวอะไรตีในเกมหัวจะชนจอชีวิตจริงโอ้น้อง ฮะ เฮ้ย เฮ้ยโตแล้วหนึ่งไป เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยน้องคอพี่เจ็บคอพี่เจ็บคอคอพี่เคล็ดคอพี่เคล็ดคอพี่เคล็ดจริงคอพี่เคล็ดจริงน้องคอพี่เคล็ดจริงคอพี่เคล็ดจริง นี่ไง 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 เฮ้ยเอาเสร็จนะทีวีเสร็จพี่นะอย่างเงี้ย เฮ้ย เฮ้ยพี่ออกมาทำไมอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยยังไง ดึงไม่ดึงจะดึงไม่ดึง อ่าดึงไม่ดึงอ่าโอเคไป นี่ไง
Quesadillo Vampiro.
เอายกก่อนนะเอายกก่อนนะ
Quesadillo Vampiro.
นึกว่าจับงูจงอางมาไลฟ์ฉกกล้องโหดจัด
เฮ้ยน้อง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 เลิกรถส่งพี่ดิน้องน้องน้องขอร้องอ่ะ โอ้ นี่ไง นี่ไง เอาเสร็จพี่นั่งงี้เสร็จพี่นั่งงี้
Quesadillo Vampiro.
เฮ้ยพี่ยกก่อนอะไรอ่ะโอ้
Quesadillo Vampiro.
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้อะไรวะ พี่เช็ดจอหน่อยน้ำลายเต็มจอน้อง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 ขอร้องอย่าลดทรงพี่ อี นี่ไง โอ้ย ใช้ลิ้นฟาวโอ้น้องน้องน้องเลิกเลิกเลิกแซวเลิกแซวน้อง เลิกแซวเลิกแซวนะไอ้ใช้ลิ้นฟาวเนี่ยไอ้ใช้ลิ้นฟาวนี่เลิกนะ เลิกได้เลิกนะน้องไอ้ใช้ลิ้นฟาวเนี่ย จะรั่วใช้ลิ้นฟาว เอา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 ว่า ขออย่างหนึ่ง อะไร ห้ามแลกลิ้นถ้าพิมพ์ว่าห้ามแลบลิ้นกูบล็อก ถ้าพิมพ์ว่าห้ามแลบลิ้นกูบล็อกอะขอว่า อย่าแลบลิ้นใส่ผมกลัวอ่ะมึงไปเลยไปคนแรกเลยโดนกูบล็อกไป ไป ไปมึงไปเลย อ่าไอเด็กเวรนี่ประจำที่ประจำที่ประจำที่ นี่ไง <laughs> ข้อสองห้ามตาเหลือก
Dio Vampiro.
ใครตั้งกฎ ใครตั้งกฎ ฮะใครตั้งกฎ ใครตั้งกฎฮะ ใครตั้งกฎใครตั้งกฎ จีจีครับ ข้อสามห้ามหัวโล้น ไว้ก่อนเนาะไอ้ห้ามหัวโล้นนี่ เดี๋ยวมาใหม่โอเคเก่งมากเก่งมากเก่งมากเทพซ่า
จำไว้เลยแลบลิ้นใส่ทำให้ผู้ต้องสู้กลัวจนหดตดไหลจำไว้เดี๋ยวมาแก้แน่ๆ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ นั่นแน่ นั่นแน่ นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไง อ่ะพี่ได้นะพี่ได้นะจักรยานเนี่ย นี่ไง นี่ไง คอพี่จะหักแล้วไม่หักครับน้อง
เดี๋ยวรอก่อนไปฝึกวิชาแลบลิ้นมหาเสน่ห์ก่อนเดี๋ยวโดนแน่
เฮ้ยอย่าอย่าแซว อย่าแซวน้องอย่าแซวกดไม่ติดว่ากลุ่ม
Mieteteira bicicleteira.
น้องกลุ่ม E พังอ่ะ จี จี เลยได้ปะกลุ่ม E พังอ่ะ กลุ่ม E พังว่ะ
อัญเชิญร่างประทับพญางูจงอางประทับร่างเพิ่ม damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ยตัวตัวโปตัวปักตัวปักตัวปัก
Mieteteira bicicleteira.
เอาเอาเอา นึกว่าไปแล้ว ไป ไม่ไปอีกเหรอ
Mietetera bicicletera.
ไปยัง
Mietetera bicicletera.
เรียบร้อยครับ จี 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 มันจะอยากแก้อะไรนักหนาน้องพี่ก็ไม่ได้เก่งพี่ฟุกเฉยๆน้อง นี่ไง นี่ไง นี่ไง
Mietetera bicicletera.
ผมอีพี่พังน้อง โอ้โหนิดเดียว นี่ไง นี่ไง
Mietetera bicicletera.
เรียบร้อยครับ จี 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 ยอมยอมยอมเก่งมากเก่งมาก
พี่บาสโกงผมแอบใช้ skill พิเศษงูจงอางอันชั่วร้ายในโลกแห่งความมืด
มันมีโอ้โหน้อง งูจงอางชั่วร้ายในโลกแห่งความมืด
เดี๋ยวผมช่วยด้วยเพราะว่าผมมีโทรศัพท์อยู่สามเครื่อง
เอ็งเอาไปทำอะไรทั้งสามเครื่องอ่ะ
อ๋อคือบ้านผมรวยพี่
เฮ้ย
พี่ก็ดูชุดผมก็รู้แล้วชุดระดับ วี ไอ พี อะ
กี่ Robux
อันนี้ห้าดาวพี่
ชุด
เห็นมันเท่ก็ซื้อมา
บ้านรวย ชุดห้า Robux บ้านรวยชุดห้า Robux
อ่ะก็มันก็มันดูทรงเท่อะพี่
ฮะอะไรนะ
แต่แต่ผมเติมเยอะนะพี่ผมไม่ค่อยเติมเพชรพี่ผมเติมแต่เกมอะพี่
อ๋อเติมเยอะเติมเยอะเออโอเคโอเค โอเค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 อ่ะ บ้านรวยห้า Robux อ่ะ อ่ะอ่ะโอเคเอาเป็นว่า เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าเดี๋ยว
อืม
ค่อยคุยแล้วกัน
เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองทำงานดู
แล้วเดี๋ยวพี่จะโปรโมท โปรโมทให้เองขึ้นเป็นอ่า ตำแหน่งฝ่ายการตลาดของ Baslightyear แล้วกัน
โอเค โอเคโอเคโอเค
แต่ว่าทั้งบริษัทมีพนักงานคนเดียวนะก็คือเองอ่ะโอเคไหม
โอเคครับพี่โอเค
โอเคเหรอ
อืมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะคอยสร้างรหัสให้พี่เองแล้วผมก็ส่งรหัสให้พี่แล้วพี่ก็ไปเข้าเองเลย
แต่แค่เนี้ยไก่ตันน่ะเองทำได้หรือเปล่าวันละพันไอดีอ่ะเองทำได้เปล่า
วันละพันไอดีเลยเหรอพี่ อ่ะได้ได้ได้เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
ฮะพันไอดีทำได้เหรอ
เดี๋ยวลองดูมือผมไวพี่
โทรศัพท์รุ่นอะไรอ่ะสามเครื่องกันน่ะ
ไอโฟนหมดเลยพี่
ไอโฟนรุ่นอะไร
เออรุ่นล่าสุดเลยพี่
ฮะ
เออสิบเจ็ด Pro Max อะ
สามเครื่องอะนะ
อืมไม่ดิมีเครื่องหนึ่ง iPhone สิบสาม Pro Max อีก iPad ผมตอนนี้ผมเล่น iPad อยู่เป็นรุ่นล่าสุด iPad เลย เออแต่ผมต้องยืมตัวพี่ไปฟาร์มตังค์ด้วยนะ
เอา
มัน
เองจะบิดตัวพี่ปะเนี่ยยืมตัวพี่ไปฟาร์มตังค์นี่
ไม่บิดไม่บิดพี่อ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมส่งรหัสให้พี่แล้วพี่ไปฟาร์มเองเลยเอาไหมล่ะ
เอางี้เอา iPhone สิบเจ็ด มามัดจำไปแล้วเดี๋ยวพี่ให้ตัว
ฮะเออพี่พี่พี่
อะไร
พี่อยากได้ตัวแรๆไหม
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวเนี้ยไอตัวไอไอตอนอัปเดตอะ
Girafa celeste.
พี่รู้ป่ะ มันโคตรเยอะเลยเว้ยไอคนที่ไม่มีเซิร์ฟเวียและมีตัวแรๆอะมันชอบเข้าเซิร์ฟมาเล่นด้วย ตอนนั้นแหละผมชอบไปหาขโมยอะแล้วผมขโมยตัวเจ็ดร้อยล้านได้อะ
ใช่เหรอตัวอะไร
ไอตัวถั่วส้วมอะสปาเกตตี้อะ
ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ววะปล่อยไปแล้วเหรอ
คือปล่อยไปแล้วพี่คือไปขายให้คนอื่นห้าร้อยบาท
อ๋อ
คนกันเองคนกันเอง แล้วตอนนั้นอะผมก็แปลกใจนะทำไมผมขโมยได้อ๋อผมก็ว่าแล้วผมใช้ bug ไอ้นี่เว้ย bug ตัวยาวอ่ะพี่ที่มันขึ้นไปตรงนั้นได้อะ
แม่งผีจ่อปากมาพูดปะเนี่ย
พี่เห็นยูทูบเบอร์ใช้กันใช่ไหม
มันพูดไม่หยุดเลย